รู้เลยว่าวันนี้ energy เยอะแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างของ Vice Versa รักสลับโลกกันนะคะทุกคน
เย้ฟังชื่อก็หลอนแล้ว ไม่ใช่
คือว่ายังไม่เคยมีใครดูเนาะหนูดูไปแต่ pilot ที่ปล่อยแบบงาน GMM เมื่อตอนไหนสักตอนเนี่ยทุกคนจำเวลา
มันมาใหม่มากเลยอ่ะ
ใช่มาใหม่ อันนั้นเป็น pilot ตัวเก่าที่เหมือนกับเขาแค่บอกเฉยๆว่า ในปีนี้จะมีซีรีส์เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่อันเนี้ยเป็นตัวปัจจุบันที่ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ก็คือทุกคนยังไม่ได้ดูเลยใช่
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่าเรื่อง
อะไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วค่อยมาคุยกันมาจ้า
ผมเคยคิดนะ ว่าโลกคู่ขนานน่ะมันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็ในนิยายเท่านั้นแหละ จนกระทั่ง จมน้ำตาย แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
ช่วยด้วยค่ะคนไข้หนีค่ะช่วยด้วยค่ะ
อยู่ในร่างคนอื่น บนโลกอีกใบ
อุ้ยโอ้
ขอต้อนรับสู่สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมา
จริงเหรอ
ผมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ
คนไทย
อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
ไอเทสเป็นไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลย
กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ
พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
คำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะ
อุ้ย
ใช้หัวใจนำทาง
ว้าว
อุ้ยโอ้โหจะนอนเหรอ
ไอเนี่ยชื่อไอทันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเจ้าของร่างเนี่ย แต่ติดอยู่นิดเดียว นี่ใช่ไอทันแน่วะ
หรอจริง
ไอทันที่โลกโน้นอะมึงชื่ออะไรวะ
กูไอ้ไทย
แจ็คปะ
มั่ว
งั้นก็โรส
ไม่ใช่เว้ย
ไอแดง
แดงบ้านดิ
ตัวละครหลายคนแล้วพี่จำไม่ได้
แล้วเราสองคนเนี่ยไม่คิดกันบ้างเหรอ
ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้ มันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงเลยกูว่าหัวใจมึงไม่ได้ใช้งานมานานสักพักใหญ่เลยว่ะ
พวกมึงนี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอะ
ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอะบทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
ก็มึงเคยบอกนี่ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ
อ้าว
แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกันซะเองนะ
ถ้ามันใช่นะเว้ย เรากลับกันไปนานแล้ว
ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
มึงกำลังขโมยชีวิตคนอื่นนะเว้ย
แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอ
มึงนั่นแหละ
ไม่น่ารัก
ทิ้งกู ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละ
มึงว่าเราสองคนอะ
วาย
ข้ามโลกมาเรียนรู้
คนถามย้ำว่าเหมือนผู้หญิงเข้ามาแล้ว เฮ้ยน่ารักอะแต่พี่ยังงงๆสลับโลก
ยังไม่
หาอะไร
ทิชชู่ไงกูเลอะขนาดนี้
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูเช็ดให้มึงเอง
จริงเหรอจริงเหรอ
น่ารักอะคู่นี้แบบเคมีน่ารักมาก
อ่ะน่ารักอ่ะ
รู้แล้วนะคะว่าต่อไปขอบตาเราจะดำเพราะเรื่องอะไร
ดีมากเลยอ่ะอันนี้เราพูดในคลิปนี้เลยเนาะไม่ต้องแยกก็คือว่าใครจะเริ่มก่อน
ไปใครไหวไปก่อนเลย
อันเนี้ยคือเท่าที่เข้าใจนะ ที่เข้าใจคือ หมอจีมกับน้องซีเนี่ยเข้าไปในโลกหนึ่ง ที่มีสมาคม
มีสมาคมพร้อมอ่ะ คนไทยในต่างโลก โคตรเก๋อะ
เก๋จริง
แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาว่าไปอยู่ในร่างของโอมกับณนนท์
อืม
ใครเนี่ยแหละ
multiverse หนึ่ง
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม หรือไม่ใช่
ใช่ใช่แหละ
ใช่เพราะว่ามันมีจังหวะเดินแบบเดินจากโอมณนนท์แล้วมาสลับเป็นอีกคน
ที่ส่องกระจกใช่ไหม
สลับกันน่ะ
ใช่นั่นแหละเลยแบบน่าสนใจมากและเคมีดีมาก
ใช่
แต่พระเอกหล่อนะ
ตอนสุดท้ายคือแบบว่า <laughs> ถูกน่าจะถูกใจพี่แก้มนะคะ
ใจมากเลยสองคนนี้คือแบบ
เคมีได้แต่เอาจริงนะชอบมากเลยอ่ะไม่ค่อยมีซีรีส์วายที่แบบปิดฉากด้วยการจูบจริงอ่ะส่วนใหญ่ทำเหมือนจะจูบแล้วก็ตัดเลย เลยว่าแบบว่า
มีจุดซ้อนอ่ะ จบได้จบอีกจบเลย
ชอบอ่ะน่าดูมาก
น่าดูจริงๆ
เอ้ยแล้วชอบอะไรที่มันสลับมิติอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบอุ้ยเรื่องเนี้ยรู้แล้วขอบตาก็จะดำขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเห็นตอนต่อไปแล้วขอบตาดำก็อาจจะเพราะเรื่องนี้
มาวันที่
น่าดูมากใช่
ตัวละครอะเยอะมากหนูรู้สึก
เยอะจนพี่ปวดหัวไม่รู้กี่คู่เมื่อกี้
feel เหมือนอะไรรู้ป่ะรู้สึกเหมือนซีรีส์รักวัยรุ่นของเกาหลีอะเนาะเหมือนเลยอะสีผ้าแบบ
เด็กๆเนาะ
มัน
feel แบบ school อะไรอย่างงี้ไหม
มันดูแบบ school แบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าน่ารักอะพูดไม่ถูก เทียบไม่ถูกตอนนี้นึกไม่ออก 2020 ป่ะจำชื่อผิดป่ะ
อุ๊ย
ไม่รู้อ่ะ ถ้าผิดก็เดี๋ยวให้อ้อนใส่ insert มาให้นะทุกคน
ก็ยังงงๆอยู่นะว่าใครทำอะไร เพราะว่าเหมือนแบบ
มันภาพมันตัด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 ไปอยู่
ตอนแรกอ่ะนึกว่าไอ้นี่ด้วย นึกว่าเน็ตกระตุก ตอนแรกที่เปิด
ใช่
พี่ก็ว่าลงในน้ำแล้ว
เออใช่ หนูคิดว่าเน็ตกระตุกหนูก็เลยแบบ stun แป๊บนึงว่าเน็ตเราปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบว่าน่าดูอ่ะ
ชิปน่ะ
อืม
แค่ของพี่อะนะ
อืม
แค่พระเอกกับ
จิมมี่หมอจิมใช่ไหม
ใช่ค่ะหล่อมันก็น่าติดตามแล้วค่ะ
กับน้อง ซี ใช่ คือโดนหมอจิมตกตั้งแต่แค่เพื่อนขับเพื่อนอะพอเราพ่อมาแบบใครดูแค่เพื่อนขับเพื่อนเราบ้าง ยังไม่ได้ดูเหรอ
เพื่อนกับเพื่อนใช่ที่
โอมณนนท์
อ๋อ
ที่หมอจิมที่เล่นเป็นเพื่อนเพื่อนณนนท์อะ
อ๋อจำได้แล้ว
คนนั้นแหละมาเล่นเป็นพระเอกแต่พี่แก้มไม่ได้ดูใช่ไหม
ต้องไปดูนะคะ
พี่แก้มต้องไปดู แต่ว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่แบบหมอจิมมาเล่นเป็นแบบเต็มตัว
อ๋อใช่ที่เป็นเพื่อนกับ
ณนนท์
ที่แสบๆ
ใช่ไอ้ไวไหม
ใช่อ๋อใช่
ใช่ไหม ตอนแรกจะไม่กล้าพูดชื่อเพราะกลัวหน้าแตกเลยแบบก้ำกึ่งแต่ทนไม่ไหวพูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
น่ารักค่ะ
เฮ้ยอันนี้เป็นภาคต่อของเขาหรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คืออันเนี้ยเป็นนิยายด้วย คือฟังเรื่องมาคร่าวๆนะ ถ้าจำไม่ผิดขออภัยด้วย เพราะแบบว่าไม่ได้ติดตามขนาดนั้น เหมือนกับว่าจิตติเลนคือคนที่แต่งขั้นกูอะทุกคน คือเนื้อเรื่องก็รู้อยู่แล้วนะ ว่ามันต้องดีแน่นอน แล้วคือคุณจิตติเลนนะเขาแต่งควบคู่ไปกับบทของเรื่องนี้ ใช่กับผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาแต่งไปคู่กัน แล้วเหมือนกับนิยายก็เพิ่งออกมาไม่นานด้วยนะ พร้อมกับปล่อยตัวอย่างออกมาอะไรเงี้ย คือแบบเลิศมาก แต่คือพูดตรงยังไม่ได้อ่าน
แต่ชอบความที่มันแตกต่างคือคนไทยในต่างโลกนี่แหละคือมันเป็นอะไรที่แบบคิดได้ไงวะ
คือขิมอะชอบแบบว่าสไตล์ทะลุมิติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พี่อยากเป็นคนไม่อินกับอะไรทะลุมิติ เออ พี่ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบตามอะไรอย่างเงี้ยจริงจัง แต่พอมาดูตัวอย่างอะเฮ้ยรู้สึกเข้าใจง่าย เออรู้สึกแบบน่าดูเนาะแบบเข้าใจง่ายอ่ะแล้วมันดูน่ารักอ่ะ
เหมือนพี่ดูเหมือนไม่ได้สลับมิติสักเท่าไหร่
ดูเหมือน
นึกภาพออกไหม
นี่ชอบแนวอะไรแบบนี้มากตั้งแต่
จริงเหรอขิมชอบแนวนี้เหรอ
ใช่พูดได้ไหมว่าแบบตั้งแต่ซีรีส์จีนเนี่ยอย่างข้านี่แหละองค์หญิงสามก็ตามเพราะว่าชอบอะไรที่มันทะลุมิติอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
งั้นก็ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่
แล้วก็ Moon Lover อย่างเงี้ยที่แบบว่าไอยูที่เขากระโดดตกน้ำอะนั่นอะไรก็ทะลุมิติเหมือนกันแต่ว่าไปยุค
เพราะนะแต่เรื่องนั้นเศร้าเรื่องนี้ไม่เศร้าใช่ไหม
ใช่เรื่องนี้จะ
เรื่องนี้ดูน่าติดตามแบบเป็น step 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 แล้วยิ่งมีผู้หญิงเข้ามาพี่ถึงถามวายใช่ไหมคือแบบแอบคิดนิดนึงว่า
สับสนใช่ไหม
แต่ว่าต้องรอติดตามว่าเขาจะเอาตัวละครหญิงมาทำแบบ
ทำแบบไหนยังไง
แต่ขออย่างเดียวไม่เอาแบบผู้หญิงเป็นตัวร้ายนะทุกคน
ใช่
ขอแค่นั้นเลย
เอามา support ก็พอ
อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
ใช่
คือหน้าตามจริง
หน้าตามค่ะหน้าตามปักหมุดรอเลย
ปักหมุดเนาะเราจะ react ไหมเรื่องเนี้ย
react ดิ
ไม่พลาดค่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
โอเค
น่าสนใจ
ก็ถ้ามาก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาทำคลิป react กันนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
วันที่ 16 นี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ 16 กรกฎาคม
แต่เราก็ดูค่ะ
แต่เราดูน่ารักน่าตาม ก็ฝากคู่ใหม่ด้วยนะคะ หมอจิมน้องซี คือนี่เอาจริงโดนตกไงโดนคู่นี้ตก เพราะเคยไปดู อันนี้ขอแทรกนิดนึงนะก่อนปิดนึกออกขึ้นมาพอดี เคยไปดูงานนึงเหมือนเขาไปงานอะไรด้วยกันเนี่ยแหละ แล้วแบบว่า เขาถามว่าแบบว่าน้องอะชอบอะไรในตัวหมอจิมอะไรสักอย่างอันมันไม่เป๊ะนะทุกคน detail มันไม่เป๊ะแต่รายละเอียดมันประมาณนี้ แล้วน้องก็บอกว่าชอบที่แบบว่าเวลาจะไปไหนแบบเหมือนเวลาจะลากันอะไรเงี้ยหมอจิมจะแบบเหมือนจับหัวแบบอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักนะ
คือแบบว่าเหมือนกับหมอจิมเขาจะคอยแบบรับส่งอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่ารักมากก็เลยแบบโดนตกมาในคลิปนั้นคือมัน รู้สึกจะขึ้นเทรนมั้งแล้วบังเอิญเลื่อนไปในทวิตไปเจอ ก็เลยแบบเห็นแล้วก็น่ารักก็เลยอยากมาลองดู เพราะว่า คือเนื้อเรื่องตอนแรกบอกตรงว่ามันเป็นสลับโลกอะไรอย่างงี้เนาะตอนแรกเราก็แบบอุ้ยจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างงี้อุ้ยแล้วพอมาดูโดนตกจ้ะฉันจะดู
ใช่
ฉันจะดูจ้ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายค่ะ
โอเคจ้ะปิดคลิปนะคะเดี๋ยวพูดเยอะเกินนะจ๊ะ โอเคอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe ติดตามเราด้วย แล้วก็กดอะไรนะ
กระดิ่งกริ๊ง
ฝากด้วยนะทุกคนหรือถ้าอยากแบบว่าพูดคุยหรือพิมพ์อะไรหรือยังให้ทำเรื่องไหนอีกอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกมานะจ๊ะใช่
คอมเมนต์ในทางด้านล่างนะคะ
โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย